ท่านพี่น้องหญิงหลบตัวอยู่ในรีสอร์ทสัตหีบหลังมีผู้เสียหายออกมาแฉ อยู่บ้านหมดเงินเป็นล้านอ้างเป็นราพันเซลกลับชาติมาเกิด จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยคุณหนุ่มกรรชัยได้เชิญคุณซาร่าผู้เสียหายที่อ้างว่าถูกน้องหญิงและท่านพี่มารักษาอาการป่วยพร้อมเข้ามาอยู่ภายในบ้าน โดยมีนายกันจอมพลังและทนายแก้วร่วมรับฟัง พร้อมเผยว่าก่อนหน้านี้ตัวเองไม่สบาย ก่อนลูกจะมาบอกเห็นน้องหญิงและท่านพี่รักษาได้ จึงได้ให้มารักษาอาการกรดไหลย้อน คล้ายกับส่งกระแสจิต ซึ่งเมื่อรักษาก็ไม่ได้หายอะไรนะคะ แถมน้องหญิงท่านพี่และพี่โดม ก็ยังเข้ามาอยู่ที่บ้านของเราด้วยทั้งที่ไม่ได้ชวน ที่สำคัญช่วงหลังยังพาคนอื่นอย่างสหายจากแดนธรรมเข้ามาด้วย ทำให้ลูกค้าไม่อยากจะเข้ามาร้านกาแฟที่ตัวเองเนี่ยทำธุรกิจอยู่ ตอนนี้เดือดร้อนมากนะคะ โดยอาจารย์ทั้งสองอ้างว่าตนเองเนี่ยจะหมดอายุไขค่ะ ทำให้ต้องอยู่ช่วย ตอนนี้สูญเงินหลายล้านแล้วนะคะ ทั้งซื้อรถตู้ให้แล้วก็จะสร้างหนังสั้นให้ด้วยล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวทราบว่าท่านพี่และน้องหญิงเนี่ยได้เข้ามาพักอาศัยอยู่ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง พื้นที่ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยนายอภิชาติอารามรัตน์ ผู้ใหญ่บ้านตำบลแสมสารพบว่าได้มีการกั้นรั้วรอบที่พักอาศัยนะคะ ติดป้ายหมู่บ้านพญาธรรม โดยที่ผู้สื่อข่าวพยายามตะโกนเรียกท่านพี่น้องหญิงแต่ก็ไม่มีการตอบรับออกมาค่ะ มีเพียงสหายชายของทั้งคู่ออกมาพูดคุย แล้วก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใดๆนะคะ บอกว่าได้มาเช่าพื้นที่ตรงนี้เพื่อทำที่ปลูกผักแล้วก็ทำศูนย์เรียนรู้เกษตรกร ขณะนี้ท่านพี่น้องหญิงกำลังพักผ่อนอยู่ ตรงนี้อยู่รวมกันห้าคนค่ะ ก่อนที่สหายคนดังกล่าวจะให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นักข่าวเนี่ยรีบออกไปจากพื้นที่เลย ถ้าไม่ออกไปก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อำเภอสัตหีบให้มาจับกุมในข้อหาบุกรุกนะคะ ก่อนที่ผู้สื่อข่าวจะถอยออกมาสำหรับหมู่บ้านพญาธรรมแห่งนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดรักษาอาการป่วยให้กับประชาชนที่เดินทางมารักษาตัวด้วยค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน